สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับวันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการครับข้างหลังผมครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus ครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แปดหมื่นกว่าคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับผมราคาตั้งไว้ครับคุยให้ฟังเลย สามแสนสามหมื่น เอ้ย สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน นี่ครับคันนี้ Toyota Revo ครับตัว สองจุดสี่ J Plus ครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์หลักหมื่นนะแปดหมื่นกว่า แปดหมื่น กลางๆนะราคาตั้งไว้ครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมราคานี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวพาดูรอบคันแล้วก็พูดไปพร้อมๆกันเลย ราคานี้ครับได้ประกันเครื่องเกียร์ครับสองปี สองหมื่น โลนะครับบอกเลย รวมถึงครับบริการหลังการขายครับเป็นฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับ อันนี้มีให้อยู่แล้ว รวมถึงครับบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะ เนี่ยแบบนี้เลยครับส่งฟรีทั่วประเทศ และที่สำคัญครับในส่วนของการรับประกันโครงสร้างครับหากเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงกอไม้ก็รับซื้อคืนกันอยู่แล้วเต็มจำนวนนะ นี่ครับพาดูกันเลยเปิดรถแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพาดูภายในสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ฮะ นี่ครับ ภายในครับผม นี่ครับวิทยุ บลูทูธนะครับเกียร์เกียร์ออโต้นะครับมี eco mode มี power mode นะ นี่นะเกียร์ออโต้แบบนี้ตัวเบาะผ้าครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับผม เบาะหลังนะฮะหุ้มใหม่ๆนะครับยังไม่แกะเลยนะฮะ โครงสร้างเรียบร้อยครับบอกเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาดู อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ สวยๆครับแล้วดูสีสันฮะ ให้ดูฝั่งนี้เพราะแสงมันเข้านะเนี่ยดูเงาแวบ เรียบร้อยดีเลยเดี๋ยวดูยางให้ครับคันนี้ได้เป็นยางปีอะไรไป คันนี้ได้เป็นยางปียี่สิบสี่ไปนะฮะผมดูนะล้อกระทะนะใส่ฝาครอบให้ดูฝั่งนี้เพิ่มเติมด้วย นี่ตัวพับกระจกนะอยู่นี่นะตัวปรับ เนี่ยพวงมาลัยตัวนี้จะไม่มีเป็น multifunction เนาะ เลขไมล์ครับนี่แปดหมื่นห้าโหเลขไมล์โอเคเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นิดนึงนะฮะ อย่างที่บอกครับอันนี้เราก็จะดูแลในเรื่องของการรับประกันโครงสร้างอะไรให้อยู่แล้วครับรถทุกคันนะ มีในส่วนของเรื่องการรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้ว นี่ครับ ห้องเครื่องสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับผม ตัวสติกเกอร์อะไรต่างๆมีมานะครับตัวเพจตัวป้ายมอกครับ โครงสร้างเดิมดีครับพื้นฐานมาสวย นะเนี่ยดูแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับดูจากท่อนะ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับผมเนี่ยห้องเครื่อง แห้งๆนะครับผม มาดูตาปงตาปั๊มมีมาหมดนะ คันนี้บอกเลยได้ไปคุ้มนะครับ ไมล์น้อยเกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้ครับราคาตั้งไว้แค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครที่เห็นแล้วครับ ชอบนะครับก็ทักมาพูดคุยกัน หรือถ้าเกิดว่าไม่ทันนะครับก็ยังมีคันอื่นอยู่นะทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผม ยังมีอีกนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Toyota Revo ตอนนี้นะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมรีบทักมาหน่อยนะเผื่อมันไปเร็วว่าคันนี้ไมล์น้อยด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับผม เดี๋ยวมาว่ากันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ